กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับผมตั้ว BloodyBells วันนี้จะมารีวิวเกม Scary House Escape Online หรือว่าเกม Granny House นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ายายจ๋าปล่อยหนูไป คอนเซปต์ของเกมนี้จะเป็นลักษณะของแมวจับหนู หรือว่าใครจะคุ้นๆกันก็เกม Dead by Daylight ลักษณะการเล่นจะคล้ายๆกันคือ ถ้าเราเป็นฝั่งจับเราต้องจับ Survivor ให้ได้ ถ้าเราเป็น Survivor เราต้องหนีออกมาให้ได้ หลักๆของเกมนี้จะมีทั้งหมดประมาณ สี่ โหมดด้วยกันนะครับ มี Story Mode Escape Mode Escape Item Mode แล้วก็ Infection Mode หรือโหมดผู้ติดเชื้อนะครับ สำหรับโหมดสุดท้ายผมยังไม่ขอพูดถึงมันเพราะว่ามันยังเป็นเบต้าอยู่ ทีนี้เดี๋ยวผมลองมาเล่นกันก่อนดีกว่า จะได้เห็นภาพเลย ขอเป็น Escape Mode แบบไม่ใช้ไอเทมก่อน ในเกมหนึ่งห้องจุได้สูงสุด แปด คน โดยจะมีคุณตา สอง คน แล้วก็จะมี Survivor หก คน เกมนี้ผมจะได้เล่นเป็นคุณยายนะครับ ก็หน้าที่ของฝ่ายคนจับก็คือต้องตามหาเด็กเด็กตี ต้องตามหาเด็กๆ แล้วก็จับเด็กๆ เข้าไปอยู่ในกรงขังให้หมด เกมนี้มีข้อดี เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค เกมนี้มีข้อดีก็คือว่าเมื่อเราตีแล้ว เราไม่จำเป็นต้องหิ้วขอตีก่อน เราไม่จำเป็นต้องหิ้วเด็กๆ เข้าไปอยู่ในกรงขัง โดยเด็กๆ มันจะถูกมูฟไปกรงขังให้เลยนะครับ เกมนี้ ก็ตอนนี้มีคุณตาเราเฝ้าแล้ว เราก็จะมาหาเด็กๆต่อ เด็กๆ อื้อหือโดนปาหินใส่ ถ้าเราโดนฝั่ง Survivor ปาหินใส่ เราจะ stun แล้วเราก็จะเดินช้านะครับ เพราะฉะนั้นเรามาไล่ตีก่อน อื้อหือ ตีไม่โดน อื้อหือ นิดเดียวมันมุดรูได้ อื้อ เด็กหลุด คุณตาเฝ้าไม่ได้นี่หว่าแบบเนี้ย ถ้าเด็กหลุดหมดก็คือต้องไล่จับใหม่กันเลยนะครับ เอาละเหยื่อตัวแรก เหยื่อตัวแรกโดนไปหนึ่งตัว เอามันขึ้นไปฝั่งนู้น แปลว่าขึ้นไปหันขวาปุ๊บ ปะ ปะแล้ว ปะแล้ว ไหน หนูคนที่สอง หนูเด็กดีนะลูก คนที่สามก็มา เด็กดี เด็กดีนะลูก เด็กดีนะลูก โอ้โห ไล่จับได้หมดเลย พอไล่จับเหลือแค่หนึ่ง survivor เราก็ไปเฝ้าข้างล่างต่อ เผื่อจะมีใครมาป้องกัน ชะดาม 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 รอเพื่อนเราไปจับมาได้ อันนี้คือเด็กที่อยู่ในกรงหิน อืมพวกที่อยู่ในกรงสามารถปาหินมาโจมตีเราได้นะครับ อ่ะ เมื่อทีมเราจับเด็กได้ทุกคน ชัยชนะก็เป็นของสองตายาย ไอเด็กๆเอ๋ย เอ็งจะหนีไปไหนไม่รอดหรอกครับ บอกเลยว่าพวกพี่โหดมาก เมื่อกี้เราเล่น Escape แบบไร้ไอเทมไป คราวนี้ผมจะมาเล่นแบบมีไอเทมดูบ้าง ซึ่งมีไอเทมก็จะมีพวกระเบิดควันอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราได้ห้องเรียบร้อย แต่ว่าคนมันยังไม่เต็มแปดเลยก็รอคนนิดนึงดีกว่า ถ้าเกิดว่าคนมันแปดคนมันจะได้เป็นคนจับสองคนหนีหกถ้ามันเจ็ดคนมันก็กลายเป็นคนจับสองคนหนีห้าซึ่งมันไม่คุ้มค่าเลย ทีนี้เราเริ่มเกมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อ่าเราได้เป็นฝั่งเด็กๆคราวนี้ หน้าที่ของเด็กๆ หรือ Survivor ก็คือการตามหา part ให้ครบสาม part จากประตูห้องที่ปิดอยู่ โดยประตูจะมีทั้งหมดสามสีคือน้ำเงินแดงเขียว เราต้องหากุญแจที่ตกตามพื้น เมื่อกี้ผมได้กุญแจน้ำเงินมาแล้ว ทีนี้ผมมาเก็บ smoky bomb ได้อีกดอกนึงอ่ะมีแต่ประตูแดงฮะอ่ะเพื่อเราเก็บประตู green เออเก็บกุญแจ green ได้ กุญแจมันใช้ร่วมกันได้หมดนะครับเกมนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาห้องเปิดแล้วเพื่อเอา part มาให้ได้ เจออ่ะอันนี้อะไร smoky ไม่เอา เราได้ประตู blue เพราะฉะนั้นเราตามหากล่องอ่ะเนี่ยไง อันนี้จะเป็นกล่องที่บางทีก็มี part บางทีก็มีหิน บางทีก็มีอย่างอื่นแล้วแต่ อย่างนี้ได้ส stone ได้หินมาก็ไม่เป็นไร ไล่หา ไม่งั้นก็เอาหินมาไว้ปาคุณยายก็ได้ อ้าวคุณยายอยู่นู่น จังหวะนี้ต้อง อ้าวอ่ะระเบิดควันแล้วอ่ะเมื่อกี้มันหินจะลั่นไปด้วย ระเบิดควันหนีก่อน เราตัวเล็กอยู่แล้ว เราตัวเล็กอยู่แล้ว เราหนีรูเล็ก ๆ ได้หมด คุณยายอย่าตามหนู อ่ะรอดละรอดละ อ้าววิ่งผิดทาง อันนี้เป็นทางออก ไม่เป็นไร ปล่อยคุณยายตามเพื่อนเราไปก่อน ตอนนี้มีห้า survivor อ้าว เพื่อนเราคุณผัดไทยได้ part มาแล้วหนึ่งชิ้น ตอนนี้มีห้า survivor นะครับ แปลว่ามีคนโดนจับไปหนึ่งคน เราก็มีหน้าที่วิ่งแล้วก็ตามหา item ทางออกอยู่แล้ว แสดงว่าวิ่งมาผิดทาง อันนี้ประตูแดง ยังไม่เจอกุญแจประตูสีแดงเลยไม่รู้อยู่ไหน หรือว่ามันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราลองวิ่งขึ้นไปดูดีกว่า เออ ไหนๆก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็เพื่อนๆเราโดนจับไปสองคนด้วย ก็วิ่งตามขึ้นไปดีกว่า ตุยตุยตุยก็อย่างด่านเนี้ยเอ่อคุกจะอยู่อืมคุณยายคุณยายหนีก่อนหนีก่อน อย่างด่านนี้คุกมันจะอยู่ชั้นสองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งขึ้นชั้นสองบางด่านคุกก็จะอยู่ชั้นล่าง แล้วแต่ด่านไปนะครับ เกมนี้ ก็อันนี้อยู่ชั้นสองก็ขอมาช่วยเพื่อนก่อน คุณยายอยู่ฝั่งนู้นสบายมาก เพื่อนๆช่วยปาหินใส่คุณยายหน่อยเอาละหลุดละ หลุดก็ออก หลุดก็ออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่ไงกุญแจแดงเจอละพอเราได้กุญแจมาครบสามสีแปลว่าเราสามารถเปิดห้องได้ครบทุกห้องละ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะสบายมากขึ้น ขอเปิดก่อน คุณยายมาแต่ทันทันทันไม่เป็นไร โดนตีเสียตัวหนึ่งแต่ได้มาสองตัวเดี๋ยวเพื่อนก็คงช่วยเรา เราอยู่ข้างในห้องเราปาหินช่วยได้ด้วย เอาละมีเพื่อนช่วยเราละ เพราะฉะนั้นสบายสบายหนีหนีแล้วแยกหนีแล้วแยกปาอัดคุณยายปาอัดคุณยายแล้วแยกวง แยกวงเลย ตอนนี้ต้องวิ่งหาชั้นล่างก่อนเพื่อเปิดประตูครบทุกบาน จะได้หา part มาให้ได้ครบสาม part แล้วจะได้หนีไปจากบ้านนี้แล้ว คุณยายมันน่ากลัวเกิน เอาละเหลือห้า survivor นั่นไงประตูแดง ต้องไปเปิดประตูแดงก่อนเลย ขอให้เจอ part เถอะจะได้ไวๆสักที เฮ้ย part อยู่ไหนวะ เอ๊ะ part หายอ๋ออ๋อนั่นไง โอเค part part เอ้ย คุณผัดไทยได้สอง part แล้ววะคุณผัดไทยนี่สายเอา part จริงๆเราก็ได้หินอย่างเดียวเลยว่ะ ไม่คุ้มเลย วิ่งตามเพื่อนก่อนดีกว่าตอนนี้เดิฟเพื่อนสลับไม่เป็นไร อืม ประตูฟ้าเข้าแล้ว ถ้าเปิดแล้วแปลว่าเพื่อนเราน่าจะเข้าไปเอามาหมดแล้ว หรือว่าอยู่ชั้นสองเปิดไม่หมดวะ ลองไปดูชั้นสองก่อนดีกว่า อืม มากับเพื่อนก็น่าจะรอด แล้วเดี๋ยวอาจจะแวะช่วยเพื่อนด้วยนิดหน่อย โอเค เอาเพื่อนเราไปช่วยละ อ่ะ นี่ไง ประตูแดง ยังไม่ได้เปิดจริงด้วย เปิดประตูแดง แล้วก็ขอให้เป็น part ขอให้เป็น part ปึ้ง หินอีกแล้ว อืม ถ้าเราไม่ได้ part เลย เราจะไม่ได้ achievement เลยนะเนี่ย เราจะได้ achievement แค่แบบ อืม ปาด ปาดคุณยาย แล้วก็ลอดช่องเล็ก แล้วก็ลอดช่องเล็ก ประตูฟ้าเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว ประตูฟ้าเข้าแล้ว เช็คแล้วไม่มีแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยววิ่งตามเพื่อนก่อนตอนนี้ อืม part อันสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนว่า Survival รอดหมดเลย เหลือแค่ part เท่านั้น เหลือแค่ part เท่านั้น ที่จริงถ้าเรา hit with a stone ใส่คุณยายอีกรอบหนึ่งนี่ก็น่าจะได้ achievement อีกดอกหนึ่งนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ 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 แมนูโดนแท็บ เอ้า มีคนได้ part แล้วเรียบร้อย โอเค พอได้ part ครบเรียบร้อย ประตูทางออกก็จะโชว์สีแดงขึ้นทำให้เห็นได้ง่าย แต่พอมันโชว์ปุ๊บ ก็แลกมาด้วยการที่คุณยายเนี่ยจะวิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็ใครที่มาไม่ทันทางออกก็จะติดอยู่กลายเป็นแค่ Victory แต่ไม่ได้เป็น Escape ครับ โดยเกมนี้เนี่ยเราต้องรอเพื่อน อ้าว ถ้าเกิดว่าเราไม่รอเพื่อนแล้วเราออกไปก่อนเลย เกมจะเริ่มจับเวลาทันทีแค่ สิบห้า วินาที ใครที่ออกไม่ทันจะกลายเป็น Victory ใครออกทันจะกลายเป็น Escape เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้อะเราก็จำเป็นต้องออก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เออ คนที่ Escape ได้น่าจะมีประมาณ สี่ คนนะมั้ง เอ้า ไม่ใช่แฮะ Escape ได้แค่ สอง คนที่เหลือเป็น Victory พวกที่เป็น Victory คือผู้ที่ยังออกไม่ทันนะครับ หมายความว่าเกมนี้เรารีบออกเกินไป ไม่น่าเลยน่าจะรอเพื่อนก่อน เอาละ ถัดไปเดี๋ยวน่าจะได้ลองเล่นเป็น Infection Mode ดีกว่า เพราะว่าน่าจะเป็นโหมดสุดท้ายแล้วของรูปแบบเกมนี้นะครับ เป็นโหมดสำคัญโหมดสุดท้ายแล้ว Infection Mode จะเป็นลักษณะเหมือนเราเล่นแมวไล่จับหนูนะครับ พอเราโดนตีเราจะกลายเป็นคุณยายแทน แล้วพอเราเป็นคุณยาย เราก็จะต้องไปไล่ตีคนอื่นแทน โกของเกมนี้คือเราต้องเป็น Survival ผู้อยู่รอด แล้วก็ไปหากล่องให้ได้เพื่อที่จะปลดล็อกตัวเองออกจากโหมด Survival นะครับ ก็เดี๋ยวรอห้องให้ครบ แปด คนนิดนึง แล้วเราจะได้เข้าไปเล่นในเกมกันนะครับ ยิ่งคนเยอะเกมก็จะได้สนุกยิ่งขึ้น เราจะดูคนได้จากทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนมากจะมีเวลหนึ่งซะเป็นส่วนมาก มีคนนึงนะ เวลยี่สิบแปด ชื่ออ้าว อันนี้ก็จะน่ากลัวหน่อย คนนึงน่าจะเป็นภาษาจีนไม่ก็เกาหลีสักอย่างหนึ่งเวลสิบหก เอาละ คนแปดคนอ่ะ โดนเตะไป ก็รอให้ครบแปดคนอ่ะ อันนี้เขาไม่รอครบแปดนะครับ เขาเจ็ดคนแล้วหัวห้องเขาสตาร์ทไปเลย อันนี้เป็น infection mode ก็เราต้องไปหากล่องนะครับ อันนี้เราหากล่องแล้วมันจะมีคนสุ่มเป็นคุณยายก่อนอ่ะ พูดถึงสุ่มเป็นคุณยายแล้วก็เดินเป็นคุณยายเลย ก็ไปไล่ตีเด็กๆนะครับ เด็กๆที่น่ารักต้องโดนตี ถ้าเข้าพุ่มมันจะหายได้แต่ว่าตีไปดี พอตีปุ๊บคุณยายก็จะอ้านั่นไงกล่องเจอละ กล่องมันจะมีแสงสีทองขึ้นมานะครับ เกมนี้เราต้องเก็บ part ให้ได้ทั้งหมด สาม part ในกล่องจะเป็น part แทบทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ สาม part เราไปที่แท่นบูชา แล้วเราจะสามารถ activate แท่นบูชาได้ให้เราเป็นผู้ชนะเกมนั้นไป แล้วเราก็ไล่ส่องไป อ้าว เจอกล่อง เราได้ไหม เราได้ เราได้ เรามาก่อน เรามาก่อน ได้สอง part คุณยายมาแล้ว คุณยายอย่าทำหนู หนีคุณยายก่อน หนีคุณยายก่อน หนีคุณยายอย่าตามหนู หนีคุณยายก่อน อ้าว มีคนโดนตีไปแล้ว โอเค รอด พอรอดปุ๊บก็ไล่หากล่องนะครับ เราได้มาแล้วสองกล่อง เหลืออีกกล่องเดียว อื้อหือ คุณยายแม่งตีระยะใกล้ขนาดนั้นเลยเว้ย รอก่อน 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ส่องในพุ่มมันจะมีกล่องอยู่ในพุ่มไหมวะ โอ้โห มีคน มีคนหาได้ครบสาม part แล้วอะ แล้วกำลังหนี อื้อหือ คุณยายไล่ตี คุณยายไล่ตีเลย ไม่เป็นไร เราออกจาก red zone ก่อน เราไปหาโซนสบายๆก่อน มีกล่อง นั่นไงกล่องอยู่ระยะไกลๆ กล่องอยู่ระยะหลัดๆ ได้แล้ว เมื่อเราได้ครบสามกล่อง เราก็จะได้สาม part พอดี ผมไม่สน achievement ละ ผมออกก่อน survival คือการเอาตัวรอด ตึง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  น่าจะสบายๆแล้ว ยายไม่น่าจะมา ปึ๊บปึ๊บ จบ โอเค ก็ BloodyBells นะครับ BloodyBells ของเราก็จบไปเรียบร้อยกับเกมนี้ รับรองว่าเป็นหนึ่งในผู้ชนะแน่นอน ที่เหลือก็รอให้ capture คนอื่นนะครับ หลุดออกจากเกมนี้ไปได้ ถ้ามี Survivor หลุดอีกคนนึง เกมก็จะจบลงทันทีครับ เพราะจะเหลือคุณยายสองคน แล้วก็ Survivor สองคน เอาละ ตอนนี้เราก็รอนะครับ เราสามารถสลับไปดูตัวละครอื่นได้นะครับ อ่ะ เรียบร้อย ก็มีหายไปอีกคนนึงนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนก็ตามแต่นะครับ กลายเป็น Escape ได้สามคน แล้วก็เหลือคุณยายสองคนกับ Survivor อีกสองคนนะครับ ตัวเกมก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่ถามว่า เฮ้ย เกมนี้มันมีแค่นี้เองเหรอ หรือมันมีอย่างอื่นไหม มีครับ เกมนี้มีส่วนของ ability ต่างๆ ที่สามารถอัพได้ ทั้ง Survival และ Seeker ก็แตกต่างกัน ทั้งหมด Escape และ Infection ก็แตกต่างกัน อยู่ที่เพื่อนๆเลือกในการอัพสายของตัวละครเลยว่า อยากจะให้ตัวละครของเราไปในสายไหน สายไหนที่เราเล่นแล้วถนัดมุ่งไปเลยครับ ทำให้แต่ละคนมีเทคนิคที่แตกต่างกัน นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการใช้เงินในการซื้อนะครับ พวกเอ่อเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนตัวละคร พวกนี้ครับ ในการสุ่มได้ใช้ closet สุ่ม ใช้เงินจริง ใช้เงินในเกมสุ่มนะครับ หรือว่าจะเป็น Seeker ก็ได้เหมือนกัน Seeker มีคุณยาย มีคุณปู่ มี skin แม่มด มีอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าจะเป็น item ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวก emotion ก็มีพวกนี้หมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองมาสุ่มตัว closet ดูดีกว่า อยากลองเปลี่ยนชุดดูว่าจะได้อะไรบ้าง เอาเป็นโอ closet ละกันใช้เงินในเกมได้ พันหกร้อย coin โอเค ดูกันว่าจะเป็นตัวไหน ปึ้ง อืม เกโดโรธีอ๋อไม่อยากได้โดโรธี มีโดโรธีเยอะแล้ว ส่วนโดโรธีเนี่ย ผมว่า skin ที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ย สีขาวเนี่ย สวยกว่า ก็ขอใช้ตัวนี้ไปก่อน สรุปก็คือสุ่มฟรี แต่โดยเริ่มต้นมันจะมีโดโรธีกับอีเลียดมาให้ สองตัวก่อน โอเค ก็จะมีทั้งหมดเป็นประมาณนี้ครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวก ranking ต่างๆ ในการจัดอันดับเลเวลพวกนี้ก็เพื่อนๆลองเข้ามาดูในเกมกันได้ครับ ลักษณะของเกมจะเป็นเกมลักษณะของซ่อนแอบไล่จับ ซึ่งถามว่าสนุกไหมผมมองว่าในโหมดของ part mobile นะ ผมว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีนะ เกมนี้อันนี้เป็นพวกของ craft ต่างๆ ก็ใช้ในพวกของ Story Mode ซึ่ง Story Mode ผมไม่พูดถึงนะ เพราะว่าต้องเล่นกันทั้งหมด สี่ คนแล้วก็เล่นเกมนานด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองเข้ามาลุย Story Mode กันเอง จัดทีมกัน สี่ คน เพราะว่ามันต้องมีทั้งฝ่ายของ Healer Bomber มีฝ่ายของพวกโยนหินอะไรพวกนี้ มันจะต้องใช้เทคนิคอีกเยอะพอสมควร โดยภาพรวมของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดเท่านี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกัน ก็สามารถ add มาได้ เกมนี้ผมใช้เป็น BloodyBells เพราะว่ามันพิมพ์ BloodyBells ไม่ได้ ชื่อมันยาวเกินไป ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเล่นกันนะครับ หรือว่าใครมีคอมเมนต์ ใครมีเทคนิคอะไรก็เข้ามาแชร์ด้วยกันได้ สุดท้ายถ้าเกิดคลิปนี้เพื่อนๆชอบใจ ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ฟังด้วยกันมาจนจบ ถ้าสนใจ add เข้ามาในเกมได้ หรือคอมเมนต์ใต้ Facebook เอ้ยใต้ YouTube ก็ได้ หรือจะตามไปที่ Facebook ก็ได้ แล้วเรามาสนุกกับเกมนี้ไปด้วยกันครับผม แล้วเจอกัน